สวัสดีด้วยนะครับ มาพบกับรายการ iGaming กันอีกแล้วนะ เราจะมาเล่นเกม Minecraft กันนะ นี่นะฮะผมก็คือเกม Minecraft ครับ ใช่นะฮะ มันก็คือเกม Minecraft อะไรนะ มา อันนี้ผมก็ได้แตะไปเล่นๆได้แบบโคตรนานแล้วนะผม อันนี้ก็มาเปิดเครื่องเล่นดูนะ ว่าด่านยังอยู่ครบไหมอะไรยังไง เรามาเปิดกล่องกันดีกว่านะ เนี่ยสิ่งที่ผมเล่นๆมานะ ไม่ได้ใช้ ของชุดเกราะนี่ยาวผมเสกนะ ไม่ได้เสกแต่เคยเห็นว่าไอตัวซอมบี้ ที่เวลาพอมันมีชุดเกราะพูดตรงๆคือซอมบี้ skeleton มีชุดเกราะนะผมก็ไปทุบแล้วก็ได้ชุดเกราะมาก็ไม่ได้ใส่อะไรมากมาย อันนี้ที่ได้ใส่อยู่ก็จะไม่ครบเซตนะผม นี่นะไม่ได้ครบเซตอะไรเลยนะกะว่าจะทำเป็นไอโนนะชุดเกราะ diamond นะ แต่จะทำดีไหมวะ อันนี้นะก็อัปเดตมีโต enchant แล้วนะ ก็กะว่าจะใช้อยู่นะแต่ไม่รู้จะได้ใช้ตอนไหนอะ ลองมาใช้นี่ก่อนดีกว่า มา จึ๊บ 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 เนื้อตายเอง โอ้โหเลยวะ อุตส่าห์เล่นตั้งนาน ยังขาดอะไรอ่ะ ขาดกางเกงถูกต้องขาดกางเกง ขาดกางเกงก็ต้องใส่กางเกง ขาดกางเกงไม่เป็นไรอย่ากางเกงขาดนะเดี๋ยวอายคนตายเลย มุกเชี่ยอะไรวะเนี่ย วิ่งเต็มแล้วนะครับตอนนี้ นี่ก็มี วิ่งนะ ตอนนี้เป็นบ้านสุดที่เลิฟเลยนะก็ว่าได้นะอันนี้ก็นี่ไม่ได้อยู่อะไรก็ไม่ได้กินหรอก นะ เนื้อที่เหลือๆมีปะวะ กะว่าจะไปเผาสักหน่อยนึง จะวิ่ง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  ข้าวสดก็แทบหยุดหายใจ โอ้โห ร้องเพลงครึ่งหัวใจเลยนะ ก็จะเอามาให้ดู นะผมก็สำหรับนี้ ขอบคุณครับ จะขอบคุณครับเลยอ่ะ